สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Teamfight Tactics กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาเกม TFT นะครับ และที่ผมกลับมาในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่า TFT เนี่ยล่าสุดครับเขาเพิ่งอัปเดตเวอร์ชันสิบสี่ ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ และการที่มันเปลี่ยนเวอร์ชันเนี่ยเพื่อนๆนั่นหมายความว่าเซตที่ใช้นะครับตัวละครที่เล่นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปหมดเลย และเซตสิบสี่นี้มันก็มาในธีม Cyber City บอกเลยว่าใครที่ชอบแนวแบบเมืองเมืองไฮเทคไฮเทคหน่อยอ่ะผมว่าเซตนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะชอบกันแน่นอนนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ก็ชอบธีมนี้เท่าไหร่เพื่อนๆ <laughs> ก็ส่วนชอบไม่ชอบเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ โดย patch ที่อัปเดตมาใหม่นะครับมันมีตู้กาชามาใหม่ถึงสามตู้เพื่อนๆที่สำคัญนอกเหนือจากตู้กาชาเนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชาที่มาใหม่ก่อนดีกว่า ก็สำหรับรอบนี้นะครับมันก็จะมาเป็น จี บี หนึ่ง Unborn หนึ่งนะครับแล้วก็กระดานหนึ่งซึ่งตัว Unborn เนี่ยรอบนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์เวนเพื่อนๆคือผมเนี่ยชอบตัวนอก meta เพื่อนๆโอกาสที่ทีมงานเขาจะหยิบมาทำเป็น Unborn หยิบมาทำเป็นตัว จี บี เนี่ยผมว่าน้อยมากเพราะดูทรงแล้วเนี่ยทีมงานเขาวนเวียนแต่ตัวละครที่แบบคนชอบซะเป็นส่วนมากนะอย่างเช่นเวนยาซึโอะนะครับอารี่อะไรพวกนี้เนี่ยคือมันแบบมาแล้วมาอีกนะตัวที่ผมชอบอย่างซิกอย่างแบรนด์เนี่ยไม่เข้าเกมสักทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่มันจะมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างเวน Unborn กันก่อนเลยครับ อันนี้เลย โอ้โหบอกเลยคือ ผมว่ามันเท่อะเอาจริงมันเท่มาก ผมว่าไอ้พวกตัว Unborn นี่คือแบบเท่กว่าตัวในเกม L ปกติอีกนะ <laughs> ตัวในเกม L ปกติเนี่ยรายละเอียดผมว่ามันยังไม่เท่านี้เลยครับ ก็เดี๋ยวให้ดูให้ครบเลยนะครับ เอาจริงมันไปยิงตอนไหนนะอันนี้ TFT โหดูดิโมเดลคือแบบอลังมากอ่ะอันนี้มันก็ดูชัดได้ไม่มากนะ เฮ้ยมันเซตได้ไหมเอ้ยเซตได้นะนี่แบบชัด อ่ะดูอีกทีแล้วกันอันนี้ชัดขึ้นไหม อ่ะชัดขึ้นแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ถ้าปิดนะก็เวเนี่ยเดี๋ยวออยเท่านี้ครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นจีบีน้องจันน่านะฟอร์ดแคสจันน่านะครับอันนี้เนี่ย skin ถือว่าโบราณมากเพื่อนๆแต่ว่ามันก็เป็น skin ที่สวยนะของจันน่า น่ารักเลยนะครับจีบี ผมว่าคนทำจันน่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น คนเดียวกับโซอี้เพื่อนๆคือแบบดูสไตล์ดูอะไรแล้ว art แบบมันใช่เลยนะ น้องนักข่าวจันน่านะครับ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับตัวต่อไปที่ใกล้มาเนี่ยใครที่อยากจะได้ตัวสีทองนะรู้สึกว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นโยนเพื่อนๆโยนหรือว่าโยเนะนะครับ ใครที่เป็นเมนเนี่ยก็อดใจรอกันได้ แต่ผมเนี่ยไม่เปิดอยู่แล้วเอาจริง <laughs> พวกแก๊งยาสึโอะแก๊งโยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสองพี่น้องนั้น อ่ะโอเคก็จันน่าก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นกระดานครับ ดูตัวอย่างกันซะหน่อย ก็สำหรับรอบนี้ถ้าพูดตรงนะสิ่งที่ผมอยากได้มากสุดเนี่ยคือกระดานเพื่อนๆเอาจริงเกือบทุกรอบที่ผมชอบเนี่ยผมชอบกระดานนะ เพราะกระดานเนี่ย มันเหมือนเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆอ่ะเออแต่ว่าตัวละครส่วนมากเราจะใช้ตัวที่เราชอบอยู่แล้วไง รู้สึกว่ากระดานนี้มันเลื่อนได้ด้วยมั้ง คล้ายๆกับ ของเม็ก เออแต่ว่านี้มันเป็นเลื่อนลงเลื่อนลงจากตึกแต่ของเม็กมันเหมือนแบบเลื่อนลอยขึ้นไปกลางอากาศนะครับในอวกาศนะ โอเคอยู่ มันก็ดูมีลูกเล่นเยอะนะ เดี๋ยวมีแค่นี้หรอเดี๋ยวนะถ้าแค่นี้ถือว่าน้อยนะ <laughs> ผมนึกว่ามันจะมีเปลี่ยนอะไรเยอะกว่านี้นะครับอ่ะไม่เป็นไร อ่ะแล้วก็ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าหมุนเวียนซะหน่อยละกันก็สำหรับในร้านค้าหมุนเวียนนะครับแน่นอนตัวละครที่มาสุ่มเนี่ยเขาก็มีมาให้แลกนะสำหรับใครที่เป็นสายเกลือนะครับโดยเราต้องใช้ Mythic Medallion นะครับจำนวนสิบอันสามารถมาแลกได้เลยนะครับทั้งเวนจีบีจันน่าแล้วก็จะมีกระดานใหม่นะครับ Project แปด Fall นะและในส่วนของบูมนะครับใครที่อยากจะได้ของเวนครบเซตเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาซื้ออีกสองเหรียญนะ Mystic Medallion สองเหรียญนะครับส่วนของน้องจันน่าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ร้านค้าเพื่อนๆต้องไปดูในร้านค้านะมันจะเป็นลมนะครับ ของจันน่าเนี่ยมันแพงหน่อยเพราะว่าเราจะต้องซื้อเป็นแพ็คครับ อ่ะนี่เลยของจันน่าเนี่ยมันจะเป็นแพ็คนี้นะครับมันจะมีอยู่ Howling Gale นะซึ่งแพ็คนี้เนี่ยมันราคาเกือบ สามพัน เพื่อนๆแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือมันจะมี part รวมอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีจิบิจันน่าแบบธรรมดากับ emote พิเศษนะครับ Storm Coming อันนี้ให้ด้วยนะเอาจริงสำหรับแพ็คนี้เนี่ยคือถ้าผมเปิดได้จันน่าเดี๋ยวผมอาจจะมาจัดนะนอกจากนี้จะมี bundle เริ่มต้นของ Cyber City นะครับสำหรับแพ็คนี้เนี่ยก็จะมีนักวางแผนเริ่มต้นนะครับหนึ่งดาว Star Shard สองร้อยนะครับแล้วก็ emote พิเศษนะ ของคุโระกับอะไรเนี่ยชิโร่กับคุโระนะครับ อ่ะก็ในส่วนของ bundle กับแพ็คใหม่เนี่ยก็จะมีมาเท่านี้นะ แล้วก็นอกจากนี้ครับในส่วนของอ๋อใช่แล้วก็ทีเด็ดอันนี้ผมลืมเกือบลืมพูดทีเด็ดเนี่ยมันคืออันนี้เพื่อนๆ ประตูมิติครับเรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของเล่นใหม่นะคือประตูมิติคืออะไรเวลาที่เราจะกระโดดไปกระดานคนอื่นเนี่ยเราจะต้องกระโดดเข้าประตูวาร์ปใช่ป่ะเพื่อนๆและตั้งแต่แผ่นนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะสามารถ custom ประตูวาร์ปของเราได้แล้วครับสำหรับวิธีที่ได้นะจากที่ผมดูนะครับตอนนี้เนี่ยคือจะต้องใช้ Mystic Medallion อย่างเดียวเท่านั้นนะครับโดยมันจะมีทั้งแบบถูกนะครับอันนี้พวกนี้จะเป็นแบบถูกแล้วก็แบบแพงนะครับที่เข้ามากับธีมตัวละครนะครับอย่างเช่นของน้องชันน่าหรือว่าของเวนนะครับเราจะต้องใช้เหรียญ Mystic Medallion ถึงสามชิ้นนะแต่ว่าธรรมดาเนี่ยใช้แค่หนึ่งนะครับสำหรับวิธีการเซตนะครับประตูมิติเนี่ยเซตยังไงก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงกลางนี้เลยครับ นี่ด้านขวานะครับมันจะมีเพิ่มขึ้นมานะก็ใครที่ปลดล็อกแล้วเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะและสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมดหกสิบครั้งครับต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ออกตัวหน้าตู้เนี่ยมาหลายคลิปมากนะสามคลิปได้แล้วมั้งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะออกให้ผมได้หรือยังนะโดยตู้ที่ผมจะเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเวนสิบทีจันน่ายี่สิบแล้วก็กระดานสามสิบนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวไหนหรือว่าตู้ไหนหรือเปล่านะมาพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ โอเคสีเขียวนะครับแบบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราลุ้น Mythic Medallion ได้ มีไหม โอเคมีหนึ่งอันครับ ก็ยังดีครับหนึ่งอันก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่ได้นะ อ่ะเวนเกลือไปแล้วนะครับมาน้องจันหน้าต่อไปเลยครับ มาได้ไหมโอ้โหสีฟ้าจบครับเอาจริงมันลุ้นง่ายไปหน่อยอ่ะเนี่ย ข้อเสียคือมันแบบ ผมอยากให้มันลุ้นมากกว่านี้นะ โอเคอันนี้เกลือมากเลยครับ Mythic Medallion ไม่ได้นะอันนี้มันจะเป็น milestone นะครับ มาอีกทีนึงนะครับน้องจันน่าฮึบ มาหน่อยเถอะ เอาจริงสุ่มตอนนี้คือไม่ได้ถูกๆนะเพื่อนๆโคตรแพงนะ แต่ว่าสีเขียวเนี่ยผมว่ามีโอกาสลุ้นมากกว่า Mythic Medallion โอ้โหโคตรเกลือเลยเดี๋ยว เรียบร้อยนะครับมา สามสิบโลสุดท้ายนะครับขอเธอกระดานโคตรอยากได้ฮึบ ทอง โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว My God โอ้โหมันจะเกลือถึงเมื่อไหร่ตู้นี้ เรียบร้อยเดี๋ยวได้ สองพัน ผมควรดีใจไหม <laughs> ไม่อยากดีใจเลยนะเอามาอีกสองทีครับไปเอาให้มันจบ มาเถอะ โอ้โหเขียวถามจริง ขอ Mystic Medallion ก็ได้อะวันนี้ไม่ออกเลยอะ โอ้โหเกลือสุดๆนะครับอ่ะไปสุดท้ายครับ จบคลิปไป My God โคตรเกลือ ไม่มาจริงดิทองทองทอง โอเคครับเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหดูดูแล้วดูได้เป็นเออโอเคมาหนึ่งเหรียญนะครับดูได้แต่ไอ้กล่องอันนี้นะ เรียบร้อยนะครับอ่ะก็ได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะผมว่าเดี๋ยวผมซื้อสักอันนะเอาของใครดีของจันน่าไหม แต่ของจันน่ามันตัวเราไม่เข้ามันก็ดูแบบ จะไม่ค่อยดีหรือเปล่าแต่ของพึ่งนี้ก็น่ารักนะครับหรือว่าอันเนี้ยมันก็ดูไปกับ pool party ได้นะ แต่ด่านที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมว่าเหมาะกับอันนี้เพื่อนๆ Event Horizon นะครับใช้แค่หนึ่งด้วย โอ้โหเอาเลยดีอะ แต่จันน่ามันดูอลังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะมันกดดูได้ด้วยเพื่อนๆนี่ครับมันจะเป็นวงแบบนี้นะเฮ้ยก็สวยดีนะ อันนี้พึ่งนะครับก็น่ารักดี โหนี่มีใส่ลุงด้วย Splash Party อันนี้ก็ห้วงลึกกลางหมู่ดาว โหมันใหญ่มากเลยนะประตูมิติมันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับแต่เอาจริงอย่างที่บอกอ่ะคือรอบนี้ผมว่าผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมเอาประตูนี้ดีกว่า ผมว่ามันเข้ากับกระดานผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกระดานเนี่ยของผมใช้เป็นกระดานนี้อยู่อ่ะก็เดี๋ยวผมซื้อแล้วเดี๋ยวไปลองในด่านให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โหวันนี้โคตรเศร้านะครับไม่ออกอีกแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าตัวที่ผมชอบเนี่ยขอให้มันออกแล้วกัน อ่ะโอเคก็เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับประตูมิติเป็นไงนะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยประตูตรงกลางมันเปลี่ยนด้วยเพื่อนๆผมเปลี่ยนอยู่คนเดียวโคตรเท่ เนี่ยผมว่ามันเข้ากับธีมนี้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วก็เดี๋ยวน่าจะจบคลิปแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเราจะกระโดดไปตรงกลางเพื่อนๆนี่วง ดูนี่โคตรเท่ปะโดดมาตรงนี้ด้วยอ่ะ เจ๋งเลยแหละอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาอะไร เมก้าเหรอ จริงผมอยากได้น้ำตาเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวลองดูกลับอีกทีนึงนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาไว้เท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มกาชายังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ตอนที่มีตัวน่าสนใจรอบหน้านะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่เท่อยู่คนเดียว
風に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもう。
ไปแล้วสวัสดีครับ